คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ประจำวันพุธที่ 4 มีนาคม 2563 รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น และก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรุนพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเทปนี้นะครับไม่มีผู้สนับสนุนรายการนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจสนับสนุนรายการก็สามารถดูรายละเอียดได้บนหน้าจอ YouTube นะครับหรือในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ จริงๆวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นนี่ถือว่าเล่นง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยแนวที่ผมให้เป็นแนวสุดท้ายนะครับว่าเป็นแนวที่ถ้าต่ำกว่านี้ไม่ต้องเล่นเลยนะครับสำหรับการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยนะครับก็คือบริเวณ 1366 นะครับคราวนี้วันนี้เนี่ยมันเปิดมาเนี่ยมันต่ำกว่า 1366 ไปเลยนะมันไปเปิดที่ประมาณสัก 1360 นะครับงั้นการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับก็ทำไงครับก็นั่งอยู่เฉยๆไงแต่คราวนี้นะครับพอมันเปิดต่ำความดีงามคือมันค่อยๆคลานขึ้นมาคลานขึ้นมานะครับพอตอนประมาณสัก 11 โมงเนี่ยมันเริ่มนะครับหัวเริ่มโผล่นะเริ่มสูงกว่า 1366 ละ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแปลว่าการเก็งกำไรเริ่มกลับมาน่าสนใจละนะครับแล้วหุ้นมันก็เตาะแตะเตาะแตะไปเรื่อยๆนะครับพอมาช่วงบ่ายนะครับก็เริ่มนะครับโผล่ขึ้นมาอีกนะครับผ่าน 1373 ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญที่ให้ไว้เมื่อวานสำหรับการเก็งกำไรระยะสั้นเนาะมันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นน่ะโดยเฉพาะในช่วงบ่ายน่ะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะงั้นวันนี้เนี่ยพอมันปิด 1378เนี่ยมันก็อยู่ในทรงที่สามารถที่พอจะห่อได้นะครับเพราะงั้นวันนี้เนี่ยใครที่ห่อหุ้นไว้นะผมว่าน่าจะพอนอนหลับฝันดีได้นะครับวันนี้นะครับเราจะคุยกัน2เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็จะเป็นสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยนะครับแล้วก็คำถามที่เพื่อนถามมาเยอะมากๆเลยคือว่าวันนี้เนี่ยนะฮะหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนเนี่ยปิดลบไป786นะครับแต่ทำไมหุ้นไทยวันนี้มันถึงปรับตัวขึ้นได้นะครับอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้หุ้นไทยปรับตัวขึ้นได้อย่างนี้แล้วมันเป็นเหตุผลที่ยั่งยืนพอที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยกลับตัวไปยาวๆได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะครับแล้วก็ในช่วงที่2เนี่ยเราจะมาเตรียมพร้อมกันว่าพรุ่งนี้เราจะเจออะไรกันบ้างนะครับแล้วก็จะได้เตรียมหน้าหุ้นสำหรับการเทรดกันนะครับ วันนี้นะครับหุ้นไทยเนี่ยก็ปิดบวกไป3จุดนะครับปิดที่ 1,373 จุดนะครับก็บวกไปประมาณสัก 0.3% ก็ถือว่าใกล้เคียงกับเพื่อนๆในเอเชียนะครับแต่ว่ามูลค่าการซื้อขายนะดูไม่ค่อยดีนะครับอยู่ที่ 58,585 ล้านบาทลดลงไปจากเมื่อวานอีกนะ 17% นะครับสังเกตดูนะวอลลุ่มการซื้อขายตลาดหุ้นนะลดติดต่อกันมาแล้ว2วันในขณะที่ตลาดหุ้นนะขยับตัวขึ้นนะฮะคราวนี้พอตลาดเปิดมาอย่างที่ผมบอกคือมันเปิดต่ำไปเลยคือตามดาวโจนส์ก่อนละในเมื่อดาวโจนส์ลบมาสัก700กว่าจุดนะมันก็เปิดกระโดดต่ำลงมานะครับแต่ความดีงามคือมันอยู่ในแดนลบเนี่ยประมาณสัก1ชั่วโมงมันค่อยๆคลานขึ้นคลานขึ้นคลานขึ้นนะครับพอสักประมาณสัก 11:30 นเนี่ยมันก็เรียกว่าเกาะนะฮะอยู่ในแนวบวกลบศูนย์ไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้ จุดสตาร์ทของมันนะคืออยู่ในช่วงบ่ายนะครับหลังจากช่วงบ่ายนะมันมีข่าวออกมานะครับว่าในการประชุมครม.เศรษฐกิจในวันศุกร์เนี่ยจะมีมาตรการมาช่วยเศรษฐกิจแล้วนะครับหลังจากนะเมื่อวันอังคารเนี่ยครม.ใหญ่ก็ทำเงิบนะไม่มีอะไรออกมาในขณะที่นะครับประเทศเพื่อนบ้านนะอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยโอ้โหออกไม้ออกมือรวดเร็วมากนะครับทั้งฝั่งของคุณทรัมป์เองฝั่งของธนาคารกลางเองนะครับเพราะงั้นประเทศเรานะอย่าให้น้อยหน้านะแกก็เลยบอกว่าเอ้ยวันศุกร์เดี๋ยวมาโชว์ของกันหน่อยสิซึ่งผมไปอ่านตามหน้าข่าวมานะโอ้โหก็มีเรียกว่าแผนการกระตุ้นนะครับเศรษฐกิจเนี่ยถึง7ข้อเลยนะฮะค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเราค่อยๆมาทยอยไล่เรียงกันนะครับอันที่1เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะใช้เงินเนี่ยประมาณสัก 100,000 ล้านบาทเลยนะครับเรียกว่าเอาไปแจกจ่ายนะครับผ่านบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยให้กับผู้มีรายได้น้อยมนุษย์เงินเดือนนะครับผู้ประกอบอาชีพอิสระรวมถึงเกษตรกรนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาว่าจะให้กันคนละ 1,000 บาทหรือว่า 2,000 บาทดีจะแจกกันครั้งเดียวหรือว่าจะทยอยจ่ายเป็นรายเดือนดีก็ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณานะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการคือต้องการให้เงินเนี่ยมันเข้ากระเป๋าคนแล้วก็เอาไปใช้ทันทีนะครับซึ่งทางรัฐบาลก็คาดหวังว่าน่าจะมีผลทันทีภายใน 3-4 เดือนนี้นะครับอันนี้คือข้อที่1นะโอ้แค่ฟังแล้วก็ขนลุกแล้วนะครับเขาบอกว่าข้อนี้เนี่ยจะมีผู้ได้ประโยชน์ถึง14ล้านคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาตรการนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องนะกับเรื่องชิมช็อปใช้ด้วยไม่เกี่ยวข้องกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยเขาบอกว่าโอ้โหนี่เป็นแบบใหม่และเป็นอินโนเวชันใหม่ในการกระตุ้นเศรษฐกิจข้อที่2นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับตลาดหุ้นแล้วล่ะนะครับเขาบอกว่ากำลังมีความคิดที่จะคุยกับตัวของสรรพากรนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับรวมถึงตลาดหลักทรัพย์ในการหารือเนี่ยที่จะปรับพวกเกณฑ์นะครับในการออมผ่านกองทุนรวม SSF เนี่ยที่เพิ่งคลอดมาเมื่อต้นปีเนี่ยจะให้กลับไปใช้โครงสร้างเดียวกับ LTF ที่ได้ยกเลิกไปแล้วนะครับซึ่งเขาบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นมาตรการระยะสั้นชั่วคราวเพื่อช่วยเหลือตลาดทุนนะครับหลังจากตลาดหุ้นเนี่ยตกลงไปอย่างมากนะครับ คราวนี้นะเรามาไล่เรียงนิดนึงนะครับ SSF กับ LTF เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับอันที่1เนี่ยในแง่ของ Universe การลงทุนนะครับ LTF เนี่ยหลักๆเนี่ยจะลงทุนในหุ้นไทยแต่ว่า SSF เนี่ยมันลงทุนได้หลากหลายมากนะครับทั้งตราสารทุนตราสารหนี้ตราสารทุนในประเทศตราสารทุนต่างประเทศเพราะฉะนั้นวงมันค่อนข้างกว้างนะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่เรื่องแรกนะถ้าเกิดสมมุติว่าปรับให้ SSF อ่ะใช้เงื่อนไขเดียวกับ LTF เนี่ยเอาแค่ว่า Universe เนี่ยมันก็จะกลับมาโฟกัสที่หุ้นไทยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีอันที่1นะครับ สิ่งที่ดีอันที่2ก็คือว่า SSF เนี่ยจริงๆแล้วนะมันถูกสร้างมาเพื่อผู้มีรายได้น้อยนะครับสังเกตดูเนี่ยเวลาการซื้อ SSF เนี่ยเขาบอกว่าซื้อได้นะครับไม่เกิน 30% ของรายได้พึงประเมินนะครับหรือเป็นกรอบประมาณไม่เกิน 200,000 บาทนะฮะต่อคนนะครับซึ่งมันจะต่างกับ LTF ตรงที่ว่าตัว LTF เนี่ยนะครับซื้อได้ไม่เกิน 15% ของรายได้พึงประเมินหรือไม่เกิน 500,000 บาทต่อคนนะครับเพราะเห็นว่าขนาดแค่ดูไซส์เนี่ยก็ต่างกันละนะครับ 200,000 กับ 500,000 นะครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่ามันกลับมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับคนที่มีรายได้ปานกลางที่บอกว่าหาแหล่งออมยากเหลือเกินในภาวะที่ดอกเบี้ยมันต่ำแบบนี้มันก็จะกลับมาน่าสนใจนะครับที่สำคัญคือกลับมาซื้อ LTF ตอนจังหวะราคา SET Index เนี่ยมันอยู่ประมาณสัก 1,300 เนี่ยโอ้โหถือว่าได้เปรียบมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดได้จริงๆเนี่ยผมว่ามันจะเพิ่มนะครับเงินเม็ดเงินกระสุนให้กับกองทุนพอสมควรเลยทีเดียวนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ย LTF เนี่ยจะส่งเม็ดเงินเข้ามาให้กับ Fund Manager หวดกันหุ้นกันเนี่ยปีนึงประมาณสัก 30,000 ล้านบาทนะครับส่วนในแง่ของวงเงินนะครับหรือว่ารอบระยะการถือครอง7ปีหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ ข้อที่3นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะเขาบอกว่าจะมีมาตรการภาษีนะครับเพื่อช่วยผู้ประกอบการให้สามารถจ้างลูกจ้างได้ต่อไปนะครับหมายความว่าพูดง่ายว่าเอาเงินเดือนนะของพนักงานเนี่ยที่เราจ้างงานเนี่ยเอามาหักเป็นค่าใช้จ่ายได้มากกว่า1เท่านะอาจจะเป็น2เท่า3เท่าอันนี้ยังไม่ได้กำหนดนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยพูดง่ายว่ายิ่งจ้างคนนะครับก็สามารถเอาเป็นค่าใช้จ่ายเอาไปหักภาษีได้มากขึ้นครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยประชาชนไม่ให้ถูกออกจากงานนะครับ อันที่4เนี่ยเป็นมาตรการทางภาษีนะอาจจะเบาหน่อยแต่ผมว่ามันก็ถือว่าใช้ได้นะคือกรมสรรพากรน่ะจะมีการออกประกาศให้ผู้ประกอบการน่ะจ่ายภาษีหักหน้าที่จ่ายลดลงอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วนอันที่5เนี่ยนะครับก็จะมีการตั้งกองทุนนะครับให้เงินสนับสนุนแก่นายจ้างนะครับในการจ่ายค่าตอบแทนให้กับพนักงานที่ต้องหยุดงานชั่วคราวนะครับอันที่6นะครับก็จะมีการเรียกว่าให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับหรือว่า soft loan เนี่ยให้กับพวกผู้ประกอบการ SME นะครับในภาคธุรกิจทั่วไปรวมถึงภาคธุรกิจท่องเที่ยวด้วยนะฮะแล้วก็อันที่7นะครับก็จะมีมาตรการผ่อนปรนนะครับในการตั้งสำรองของธนาคารพาณิชย์นะครับเพื่อจูงใจให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้นแม่ถ้าเกิดทำได้ทั้ง7ข้ออย่างที่โม้ไว้แบบนี้นะผมว่าต้องกดไลค์ให้กับรัฐบาลเลยนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าไอ้มาตรการนี้นะเป็นเพียงแค่ระยะหนึ่งนะนี่แค่ intro นะเขาบอกว่าถ้ายังไม่เห็นผลเนี่ยก็พร้อมที่จะมีมาตรการระยะที่2แล้วก็ระยะที่3ต่อด้วยป๋าจริงๆนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเอามาตรการทั้ง 7-8 ข้อนะครับมาจับมัดรวมกันเนี่ยก็จะเห็นว่ามาตรการเหล่านี้นะครับอันที่1เนี่ยนะครับสรุปเลยคือมันเป็นการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้บริโภคประชาชนนะครับพูดง่ายเอาเงินยัดใส่กระเป๋าเนี่ยอันนี้ก็เพิ่มกำลังซื้อได้นะครับอันที่2ก็เป็นการพยายามลดค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับช่วยผู้ประกอบการได้ประมาณหนึ่งนะครับอันที่3เนี่ยผมว่าโอเคนะคือเป็นการรักษานะครับพนักงานไม่ให้ถูกเลิกจ้างนะครับซึ่งอันเนี้ยมันสามารถตีความได้อะไรแปลว่าถ้าพนักงานถูกเลิกจ้างนะครับแปลว่าอะไรครับ NPL มันจะพุ่งกระฉูดไงอันนี้จริงๆทางอ้อมคือพยายามคุมเรื่องของ NPL ไม่ให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ อันที่4เนี่ยก็เป็นเรื่องของการต่อลมหายใจ SME นะครับ SME ทุกวันนี้ก็ใกล้ตายละงั้นมีซอฟต์โลนมาต่อชีวิตก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็อันที่ 5 อย่างที่บอกคือมาหาตลาดทุนเนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับคือการเรียกว่าถ้าปรับ SSF ไปหา LTF เนี่ยอย่างที่บอกคือทุกวันนี้คนที่คุมตลาดคือกองทุนนะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราเติมเงินให้กับนักทุนสถาบันมีเงินมากขึ้นอ่ะปีละสัก 3-4 หมื่นล้านอ่ะก็น่าจะช่วยพยุงตลาดได้นะครับนอกจากช่วยพยุงตลาดได้แล้วเนี่ยผมว่าก็เป็นการช่วยประชาชนทั่วไปที่ทุกวันนี้หาแหล่งออมเงินยากมากยิ่งภาวะดอกเบี้ยต่ำแบบนี้ไม่มีที่ออมละนอกจากเอาไปเล่นหวยกับเล่นหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนโยบายเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากเลยทั้งในแง่ของตลาดทุนเองที่ช่วยประคองดัชนีนะครับในแง่ของเป็นการหาแหล่งนะครับการออมเงินดีๆให้กับผู้มีรายได้ปานกลางอีกด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับสังเกตดูไหมวันนี้เนี่ยนะครับวอลลุ่มการซื้อขายเนี่ยยังไม่ดีนะคือปรับตัวลงเนี่ยอันนี้มันเป็นการสะท้อนว่าตลาดยังคงลังเลกับแนวคิดทั้ง 7-8 ข้อนี้นะคือมันดูดีเวอร์ไปนิดนึงนะครับตลาดก็เลยยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไฮไลท์สำคัญของสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือการประชุมครม.เศรษฐกิจในวันศุกร์นี่แหละเดี๋ยวจะดูนะว่าทำได้ตามโม้หรือเปล่าเอาละครับมาดูหน้าหุ้นกันบ้างนะครับหุ้นที่ช่วยดันตลาดวันนี้ 3 ตัวแรกก็จะมีตัวของ CRC นะบวกมาถึง 6% นะครับ AOT บวกมา 1% DIF บวกมา 4% นะครับ3ตัวนี้รวมกันนะก็ช่วยดันตลาดได้ประมาณสัก 3 จุดนะครับถ้าเกิดดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่น่าสนใจนะก็จะเห็นกลุ่มของโรงไฟฟ้านะเริ่มฟอร์มตัวกันอีกแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับนำโดย Gulf Energy นะครับ EGCO แล้วก็พลังงานบริสุทธิ์นะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะก็คือ TF Mama นะวันนี้บวกมา 4% นะครับเศรษฐกิจอย่างนี้ส่งให้มาม่าของขายดีนะฮะ ส่วนในชุดที่กดดันตลาดวันนี้นะครับอันดับ 1 ก็จะเป็นปตท.นะลบไป 3% นะครับอันนี้ต้องไม่ลืมนะวันนี้ปตท.ขึ้นเครื่องหมาย XD ด้วยนะครับก็ XD จ่ายปันผลไป1บาท10สตางค์นะครับแต่ว่าวันนี้ลงเลยป้ายไปนิดนึงนะครับลงไป1บาท25สตางค์นะครับตัวที่ 2 ที่ลบวันนี้นะก็จะเป็นตัวของ CPO นะลบไป 1% นิดหน่อยนะครับแล้วก็ปตท.สผ.ลบไป 2% นะครับ3ตัวนี้รวมกันก็กดตลาดไปประมาณ 5 จุดนะฮะ ส่วนในกลุ่มนักลงทุนนะครับวันนี้นักลงทุนสถาบันเนี่ยซื้อไปเพียง722ล้านบาทนะครับเมื่อวานซื้อไป 8,888 เนาะวันนี้ซื้อแค่700เองนะครับแต่ก็ยังดีนะเป็นการซื้อติดต่อกัน3วันทำการนะครับสังเกตดูนะผมว่าอันนี้สะท้อนเลยคือสถาบันนะซื้อแค่700กว่าเองนะก็แสดงว่ายังลังเลนะว่าไอ้ข่าวที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของครม.เศรษฐกิจเนี่ยจะทำได้จริงอย่างที่โม้หรือเปล่านะก็ยังเป็นภาพของลังเลอยู่นะครับส่วนนักลงทุนต่างชาตินะวันนี้ก็พลิกมาซื้อเป็นครั้งแรกในรอบ10วันทำการนะครับแต่ว่าซื้อไปเบาๆนะ 1,245 นะฮะแกอาจจะให้ thank you order เนาะอย่างน้อยก็ดีเนาะรัฐบาลหัดทำอะไรบ้างนะครับอย่างน้อยก็ยังมีความหวังบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปตลาดวันนี้เนี่ยเหตุที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปิดบวกได้นะครับแม้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยดาวโจนส์จะลบถึง 700-800 จุดนะครับอันที่1เนี่ยผมมองว่าเป็นเพราะตลาดหุ้นเราเนี่ยเรียกว่าสะท้อนนะครับความกังวลไปพอสมควรแล้วนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมเข้าไปดูนะกำไรต่อหุ้นของตลาด SET EPS เนี่ยอยู่ที่ 94.6 บาทนะครับต้นปีเนี่ยอยู่ที่ 101 นะครับก็ถือว่ามีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับไม่ข้อในตลาดเริ่มมีการปรับประมาณการกำไรของหุ้นจดทะเบียนหลายตัวแล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าเพื่อนๆจำได้นะบริเวณ 1,300 จุดนะมันเป็นบริเวณที่ EPS set นะครับอยู่ที่ 90 บาทนะฮะตอนนี้ Bloomberg ยังอยู่ที่ 94.6 มันจะเห็นว่าทาง Bloomberg Consensus เองเนี่ยที่นักวิเคราะห์ส่งข้อมูลเข้าไปเนี่ยยังปรับประมาณการลงมาไม่ลึกถึง 90 เลย ยังอยู่แค่ 94.6 นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เริ่มสะท้อนได้ว่าเฮ้ยตลาดก็เรียกว่ามีความกังวลไปพอสมควรแล้วนะแนว 1,300 ก็เลยเป็นแนวที่ดูเหมือนเริ่มจะเอาอยู่นะครับถ้าไม่มีข่าวร้ายอะไรไปมากกว่านี้นะส่วนประเด็นที่2นะครับก็คือประเด็นเรื่องของครม.เศรษฐกิจนี่แหละครับแม้ว่าจะออกมาถึง 7-8 ข้อนะก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ครบทั้ง 7-8 ข้อหรือเปล่านะครับแต่อย่างน้อยมันก็เริ่มมีความหวังแล้วล่ะว่ารัฐบาลไทยพยายามออกมาตรการทางด้านการคลังเข้ามาช่วยแล้วล่ะก็น่าสนใจอยู่นะครับดังนั้นนะครับเหตุผล2ข้อนี้แหละนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยนะวันนี้สามารถยืนปิดบวกได้นะครับ เอาละครับขอย้อนกลับมาที่เหลี่ยมการลงทุนของนักลงทุนระยะยาวนิดนึงนะครับเมื่อวานเนี่ยผมบอกเพื่อนๆว่านะครับถ้าเกิดนักลงทุนระยะยาวจะเริ่มกลับเข้าไปลงทุนในหุ้นนะครับก็มี2วิธีมองใช่ไหม1คือหา bottom จากดูโครงสร้างของ SET นะครับอันที่2คือให้ดูเรื่องของข่าวนะครับซึ่งข่าวที่ผมให้ไว้ดูเป็น2เงื่อนไขในการเริ่มซื้อของนักลงทุนระยะยาวมีอยู่2อันใช่ไหม1คือเรื่องของการหาวัคซีนป้องกันโควิดได้นะครับหรือ2นะครับการติดเชื้อนอกประเทศจีนเนี่ยมันผ่านจุดพีคไปละอีกอันนึงที่ผมขอเสริมเป็นอันที่3สำหรับเอาไว้ตามนะครับก็คือเรื่องของ EPS set นี่แหละครับสังเกตดูช่วงที่ผ่านมาหลังจากมีโคโรนาเนี่ยนะฮะการปรับนะฮะประมาณการนะครับ EPS ของ SET เนี่ยมันก็ปรับลงมาเรื่อยๆนะครับจาก 98 96 มาเรื่อยๆเลยนะครับผมว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยการปรับประมาณการมันเริ่มหยุดนะครับอาจจะหยุดที่ 92 93 หรือ 94 เนี่ยถ้าหยุดปุ๊บเนี่ยผมว่าก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจจะเริ่มเข้าซื้อหุ้นนะครับเพราะว่าผมว่าฝรั่งอ่ะเขาคงมองตัวนี้อยู่ด้วยนะครับคือแปลว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมันหยุดปรับประมาณการลงนะฝรั่งก็อาจจะหยุดขายกองทุนอาจจะเริ่มกล้าซื้อขึ้นก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นนักลงทุนระยะยาวสรุปอีกทีนะถ้าจะเริ่มซื้อนะครับโดยใช้เหลี่ยมของการข่าวเนี่ยนะในการกลับตัวซื้อเนี่ยนะครับให้ดู3เรื่องนะ1คือเรื่องเจอวัคซีน2คือเรื่องของนอกจีนนะครับอันที่3คือเรื่องของการปรับประมาณการ EPS ของ SET นะเมื่อไหร่ที่หยุดปรับประมาณการลงเมื่อนั้นแหละผมว่าเริ่มเป็นจุดน่าสนใจในการเริ่มเข้าซื้อสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับ สำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับเหลี่ยมสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็เอางี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดพรุ่งนี้เช้าสัก 11 โมง 11 โมงครึ่งเนี่ยดัชนียังคงสามารถยืนเหนือ 1,380 ได้เนี่ย น่าสนใจนะน่าจะห่อไปวัดวันศุกร์เลยเรื่องของการประชุมครม.เศรษฐกิจนะครับคราวนี้ถามว่าหุ้นกลุ่มไหนเริ่มน่าสนใจนะครับผมว่ากลุ่มโรงไฟฟ้า เริ่มกลับมาน่าสนใจอีกแล้วนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้กลุ่มโรงไฟฟ้าน่ะมันถูกขายทำกำไรกันมาหมดแล้วนะครับตอนนี้ราคาหุ้นน่ะลงมาอยู่นะครับพอๆกับต้นทุนก่อนที่มันจะขึ้นรอบที่แล้วนะครับอันนี้น่าสนไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกับทุนตรงนี้แล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าน่ะยังคงเป็นหุ้นที่อยู่ในธีมที่เรียกว่า defensive คือปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์ในภาวะดอกเบี้ยขาลงด้วยนะครับทั้งจากในการประเมินมูลค่าผ่านการคิดลดกระแสเงินสดนะครับคือตัวหารมันเล็กลงนะครับกับอันที่2ก็คือเรื่องของภาระดอกเบี้ยเงินกู้นี่แหละนะครับพวกโรงไฟฟ้าเนี่ยกู้เงินมาเยอะนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยเป็นขาลงเนี่ยต้นทุนดอกเบี้ยจ่ายก็จะลดลงด้วยนะครับเพราะงั้นกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเรียกว่ากลับมาอยู่ในจุดที่ได้เปรียบแล้วล่ะราคาไม่น่าเกลียดนะครับอยู่ในธีม defensive นะครับได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงด้วยแล้วก็ราคาหุ้นเองก็ทำท่าตั้งลำแล้วนะครับน่าสนใจทีเดียวสำหรับสายเทรดนะจ๊ะเอาละครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับผมว่าพรุ่งนี้เรื่องของเทคนิคเนี่ยเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญพอสมควรเลยทีเดียวนะครับไอ้บริเวณ 1380 อย่างที่บอกไว้เนี่ยผมว่าเป็นแนวที่ถ้ามันยืนได้ผ่านได้เนี่ยมันจะเรียกความมั่นใจมาอีกรอบนึงนะครับดังนั้นนะถ้าคืนนี้นะไม่มีข่าวร้ายอะไรเข้ามานะพรุ่งนี้เนี่ย1380 เป็นแนวที่สำคัญมากนะครับส่วนอีกเรื่องนึงที่ต้องตามก็คือการประชุม OPEC นะครับก็ตลาดคาดหวังว่านะครับจะมีการลดกำลังการผลิตประมาณสัก 600,000 บาร์เรลต่อวันขึ้นไปนะครับยิ่งลดมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งเป็นคุณต่อราคาน้ำมันนะซึ่งมันก็จะดีกับปตท.สผ.ปตท.ซึ่งเป็นหุ้นตัวใหญ่นะน่าจะช่วยพยุงตลาดได้นะครับซึ่งตลาดก็หวังว่านะ OPEC น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรแรงๆบ้างนะครับหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาใช่ไหมฮะธนาคารกลางสหรัฐมีการลดดอกเบี้ยนะครับ50 basis point นะครับและก็เร็วกว่าคาดด้วยนะครับจริงๆกำหนดการของเฟดเนี่ยนะครับเขาจะประชุมกันประมาณวันที่17นะมีนาถ้าจะไม่ผิดนะครับแต่ว่าเมื่อคืนเรียกว่า call emergency เลยเอาลดแม่งทันทีเลยอย่าเสียเวลานะครับก็ถือว่าเป็นการกระทำที่รวดเร็วทันใจมากนะครับก็มีความเป็นไปได้นะไม่รู้ว่า OPEC จะใช้มาตรการลักษณะอารมณ์เดียวกันกับธนาคารกลางสหรัฐหรือเปล่านะครับก็ล่าสุดนะครับตอนนี้ดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยบวกไป 2% แล้วนะครับ578 ล้านบาทก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับก็แต่ยังไงก็อย่าเพิ่งไว้ใจนะไอ้พวกดาวฟิวเจอร์เนี่ยของจริงมันอาจจะเป็นคนละเรื่องก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้พอไปดูอีกดัชนีหนึ่งคือ VIX Index คือดัชนีที่มันสะท้อนความกังวลความเสี่ยงเนี่ยก็ยังคงยืนอยู่ในระดับสูงนะประมาณสัก32จุดนะครับมันก็ยังไว้ใจมากไม่ได้นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่ารายการตลาดวายพอดแคสต์มีประโยชน์นะครับและอยากจะสนับสนุนรายการก็สามารถนะครับบริจาคได้นะครับดูรายละเอียดได้บนหน้าจอ YouTube หรืออาจจะกดติดตามกดไลค์นะครับแฟนเพจน้าแดงคุยกับนักลงทุนนะครับหรือ YouTube นะครับตลาดวายพอดแคสต์ก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าจะแนะนำรายการให้กับเพื่อนๆของคุณก็ได้นะครับก็จะเป็นพระคุณมากเลยนะครับเอาละครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ